มีคุณค่าทางอาหารมากมายนะครับ แล้วก็ยังสามารถยกระดับราคาให้สูงขึ้นได้ หากมีการพัฒนาและเพิ่มมูลค่า ล่าสุดนักวิจัยไทยค้นพบสารในรำข้าวสีนิล มีฤทธิ์ยับยั้งโรคข้อเข่าเสื่อมได้ผลดีเลยครับ แล้วก็ในรำข้าวสีนิลยังมีประโยชน์อีกมากมาย คุณมนตรีตระกูลสมบัติมีรายงานครับ
ครับจากรำข้าวเหลือทิ้งขายในราคาถูกไว้เป็นอาหารหมูนะครับแต่จริงๆแล้วก็มีคุณค่าทางอาหารมากมายครับโดยเฉพาะรำข้าวสีนิลซึ่งนักวิจัยไทยนั้นก็ค้นพบสารที่มีกลไกในการยับยั้งและรักษาโรคข้อเข่าเสื่อมซึ่งก็เป็นโรคที่มีผู้ป่วยทั่วโลกเพิ่มขึ้นทุกปีครับ
โรคข้อเข่าเสื่อมส่วนใหญ่เกิดกับผู้สูงอายุคนอ้วนและการอักเสบจากโรคหรืออุบัติเหตุเฉพาะในไทยผู้ป่วยอาจจะสูงถึงร้อยละสิบสี่ อย่างอดีตนักกีฬายกน้ำหนักวัย สี่สิบสี่ ปีคนนี้ซึ่งทรมานจากอาการนี้มานานถึง สิบห้า ปีเดินแทบไม่ได้ผ่าตัดหมดเงินไปเป็นแสนบาทยังไม่หาย
คุณภาพชีวิตมันแย่นะมันไปไปไหนมาไหนไม่ได้อะ ค่ะมันมันมันปวดปวดเข่าปวดหัวไหล่ปวดหลังเนี่ยมันบอกใครไม่ได้
แต่การกินอาหารที่มีส่วนผสมของรำข้าวสีนิลมา สองถึงสาม ปีทำให้เธออาการดีขึ้นจนกลับมาใช้ชีวิตได้ตามปกติ สอดคล้องกับสิ่งที่ทีมวิจัยคณะแพทยศาสตร์มหาวิทยาลัยเชียงใหม่ค้นพบในรำข้าวสีนิลซึ่งมีทั้งจมูกข้าวและเนื้อเยื่อหุ้มเมล็ดที่ถูกขัดออกมาซึ่งนักวิจัยทั่วโลกรู้กันดีว่าอุดมไปด้วยโปรตีนและวิตามินมากมายโดยเฉพาะสารแอนโทไซยานินซึ่งช่วยต้านอนุมูลอิสระและความเสื่อมของเซลล์ที่พบได้ในผักผลไม้สีแดงหรือม่วง ทีมวิจัยใช้เวลาเกือบสองปีจนค้นพบกลไกของสารบางชนิดในแอนโทไซยานินที่ยับยั้งการเสื่อมของกระดูกได้ หลังจากทดลองเลี้ยงกระดูกอ่อนในเนื้อเยื่อและฉีดสารให้กระดูกเสื่อมจากนั้นจึงฉีดสารที่พบเข้าไปพบว่ายับยั้งการรักษาอาการเสื่อมได้ดี
สีแดงซึ่งมันเหมือนกับสีของเนื้อกระดูกอ่อนเนี่ย มันกลับมาหรือคล้ายๆกับมันปกป้องไว้ไม่ให้มันเสื่อมสลายไปเป็นกลุ่มที่ที่สีมันซีดหายไป ประเด็นนี้เป็นประเด็นเป็นประเด็นที่พิสูจน์ได้ถึงขั้นสุดท้ายเลยว่าสารจากรำข้าวสีนิลมีประโยชน์ในการดูแลปกป้องการเสื่อมสลายของกระดูกอ่อนได้จริงๆ
โดยได้ส่งงานวิจัยเพื่อรอตีพิมพ์วารสารระดับนานาชาติและเตรียมจดสิทธิบัตรแล้วโดยข้าวสีนิลทุกพันธุ์จะมีสารชนิดนี้อยู่แต่ทีมวิจัยพบว่าข้าวก่ำน่านมีสารชนิดนี้สูงกว่าพันธุ์อื่น แต่ไม่ว่าจะรำข้าวสีนิลพันธุ์ไหนก็กินเป็นอาหารเสริมเพื่อสุขภาพและป้องกันรักษาข้อเข่าเสื่อมได้ง่ายๆเพียงนำไปทำให้สุกทั้งคั่วต้มนึ่งผสมอาหารหรือเครื่องดื่มกินเป็นประจำและสม่ำเสมอก็เพียงพอที่จะช่วยดูแลสุขภาพให้ดีขึ้นได้และหากนำไปผลิตเป็นอาหารเสริมโดยใช้วิทยาศาสตร์และมีงานวิจัยรองรับหรือผลิตเป็นสารสกัดจะช่วยเพิ่มมูลค่าจากข้าวได้อีกหลายเท่าตัว
จากกิโลละลำข้าวประมาณแปดสิบบาทหรือถ้าเป็นรำข้าวไรซ์เบอร์รี่เนี่ยผมเคยซื้อถึงกิโลละสองร้อยบาท นะฮะ ก็จะเพิ่มขึ้นมาพอใส่วิทยาศาสตร์เข้าไป sterile เข้าไปก็อาจจะเพิ่มขึ้นมาเป็นกิโลละ สามพันบาทกิโลละห้าพันบาทคนซื้อบอกว่า
นักวิจัยท่านนี้ยังมองว่าถึงเวลาแล้วที่ไทยต้องใช้ความรู้จากการวิจัยและเทคโนโลยีเพื่อเพิ่มมูลค่าจากข้าวที่เราผลิตขึ้นตั้งแต่ข้าวเปลือกข้าวสารรำข้าวเพื่อส่งขายในตลาดโลกมากกว่าจะเป็นเพียงผู้ผลิตวัตถุดิบหรือส่งข้าวเพื่อการบริโภคเพียงอย่างเดียว มนตรีตระกูลสมบัติสำนักข่าวไทยอสมท รายงาน
ด้านธกสก็เตรียมพร้อมปล่อย